โตโยต้าชู YARIS Cross Nightshade ใหม่ สปอร์ตพรีเมียมรอบคัน เคาะราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แนะนำรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็กรุ่นพิเศษ YARIS Cross Nightshade ภายใต้แนวคิด Shade to Shine สไตล์สปอร์ตพรีเมียมไม่ซ้ำใคร ชูความโดดเด่นจากชุดตกแต่งสีดำรอบคัน และสีตัวถังเฉพาะรุ่น ได้แก่ Cement Grey Metallic และ Platinum White Pearl ทั้งสองสีจับคู่หลังคาดำทูโทน พร้อมห้องโดยสารโทนดำ ที่เพิ่มความสปอร์ตพรีเมียมสะดุดตา ด้านสมรรถนะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที รองรับโหมดขับขี่ Power Normal และ Eco ให้อัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ตาม Eco Sticker พร้อมย้ำความน่าเชื่อถือของระบบ Toyota Hybrid ที่ครองตลาดไทยมากว่า สิบห้า ปี